ทำงานเราต้องทำให้มีความสุขค่ะคือถ้าทำงานไม่มีความสุขจะไม่อยากทำ
ใช่ใช่ แล้วหนูถามอีกเรื่องหนึ่ง ทำอสังหามันรวยจริงไหมพี่
พิมพ์จะไปได้หรือยัง รอนานแล้วนะ เร็วๆ
สวัสดีค่ะทุกคนพิมพ์นะคะ วันนี้พิมพ์จะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ดูน้ำผักน้ำแรงของพี่เล็กค่ะ
น้ำพักน้ำแรง
อ๋อโอเคโอเคเหมือนกันแหละ ไปกันเลยค่ะ เชิญครับ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของหมู่บ้านโครงการกานต์สินีของเรานะคะ จุดเด่นของโครงการเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่
จุดเด่นของโครงการเราเนี่ยพื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ยจะมากกว่าบ้านปกติทั่วๆไปในพื้นที่ใช้สอยที่ตารางวาเท่านี้อะค่ะของเราเนี่ยก็จะปูกระเบื้องทั้งหลังรั้วสแตนเลสซึ่งมันจะอยู่ได้นานแล้วก็ไม่เก่าค่ะ
ค่ะ อ่า อืม
เวลาพี่ทำบ้านขายเนี่ยพี่คิดว่าบ้านนี้คือบ้านพี่
อ๋อ
พี่จะเอาใจของพี่อะเข้าไปในทำบ้านขาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเลือกสิ่งของเลือกวัสดุพี่จะไปเลือกเองทุกอย่างเพราะพี่คิดว่านี่คือบ้านเราแล้วในเมื่อบ้านเราเราทำดีลูกค้าก็ต้องได้ของดีเข้าไปด้วย
อันนี้นี่ก็คือสแตนเลสด้วยป่ะคะ
ใช่ค่ะสแตนเลสค่ะเนี่ยราวบันไดก็จะเป็นสแตนเลสพี่จะไม่ใช้เหล็กเพราะเหล็กใช้ไปนานๆวันเข้ามันก็จะเป็นสนิมค่ะตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเป็นปูวอลเปเปอร์แต่ของพี่เป็นกระเบื้องเลยอะค่ะเพราะว่าพอมันเป็นกระเบื้องเนี่ยมันก็จะไม่ลอก
อ่า นี่
ราไม่ขึ้น
ขึ้นมาที่ชั้นสอง
ค่ะชั้นสองแล้วค่ะ
บ้านหลังนี้นี่พี่เล็กทำกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะคะ
สองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนใหญ่นะคะ นี่ ชวบ
โอ้ เย็นปะล่ะ
อันนี้ก็แต่งเองอะไรเองก็อย่างที่บอกว่าเราใส่ใจ ทุกข้อมูลที่เราคิดว่าเราจะอยู่เองทำให้ลูกค้าที่จะมาซื้อที่นี่ก็จะได้ของที่ตามต้องการ
ที่นอนน่านอนมากเลยนะคะ
นะ
เดี๋ยวพิมจะเปิดไฟให้ดูพี่เล็ก
<laughs> อื
อ่า
ม
เป็นไง
ค่ะ
มี
ตกลงบ้านใคร
บ้านหนู <laughs> ตั้งแต่หนูมาทำงานที่เนี่ยหนูยังไม่เคยเห็นพี่เล็กแบบเหนื่อยหรือท้ออะไรเลยอะ
เราจะใช้เวลาแค่นิดเดียวสำหรับการเหนื่อยการท้อ
แล้ววิธีการที่แบบพี่เล็กจะต้องตัดมันออกไปให้เร็วเนี่ยพี่เล็กใช้วิธีการยังไงอะคะ
ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหาทางแก้ทุกทางทุกปัญหามันมีทางแก้ค่ะ
อ๋อแล้วพี่เล็กได้ทัศนคติดีๆแบบเนี้ยค่ะมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่มีอะค่ะไม่มีใครเป็นแนวคิดค่ะอย่างพิมพ์อยู่อะพี่ก็จะรู้ว่าพี่เป็นคนที่เศร้าไม่นาน
อ่า
ทุกข์ไม่นานเครียดไม่นานเราจะอะไรที่ไม่นาน
ประมาณ2วิ ประมาณ2 วิ
2 วิอ่ะ10 วิก็ได้10 วิถ
2 วิน้อยไปนะ
<laughs> ามมีเรื่องเครียดไหมก็มีอะค่ะมีกันทุกคนแหละแต่ก็พยายามให้มันมาแล้วไปเร็วที่สุด
อื ม
เรื่องการดูแลลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของพี่อะค่ะ
อ๋อ แล้วหนูถามอีกเรื่องหนึ่ง ทำอสังหามันรวยจริงไหมพี่
รวยจริงไหมมันก็ ต้องลองทำดูไหม <laughs> ก็อาจจะเป็นที่ความขยันความใส่ใจความดูแลลูกค้าค่ะของพี่ก็ดูแลลูกค้าดีไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานอะไรซึ่งใครที่หมดประกันแล้วหรืออะไรพี่ก็ยังเข้าไปดูแลให้ได้ ว่าไงเจ้าพิมพ์ <laughs> พิมพ์ที่เรามาอยู่กับพี่เนี่ยอยู่มากี่ปีละ
ปีนี้ปีที่3แล้วนะคะ
ปีที่ 3แล้วเนาะ
สามกว่าแล้วด้วยใช่มาแรกๆก็ยากนะคะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่พอทำไปสักพักมันก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้เราสนุกกับการทำงานทุกวันเรามีความสุขกับงานเรารู้สึกว่า หา passion ในการทำงานในทุกๆวันมันก็จะมีความสุขนะเด็กตื่นมาตอนเช้าเอ้ยฉันอยากไปทำงานว่ะเพราะว่าฉันอยากไปเจอปัญหานี้เดี๋ยวไปแก้ปัญหาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
งานทุกอย่างของเราก็มีปัญหาทุกวันเนอะทุกวันอะ
ใช่ใช่ ตอนแรกหนูก็ไม่คิดเลยนะว่าตัวเองจะได้ทำงานเยอะขนาดนี้ <laughs> พี่เล็กจะสอนเสมอเลยสอนหนูตลอดเลยว่าคนอื่นทำงาน6 วันถ้าเราไม่หยุดงานอีก1 วันเราจะเก่งเกินคนอื่นอีก1 วัน เอางานที่ง่ายก่อนทำงานให้ง่ายให้เสร็จพยายามจดงานตัวเองแต่หนูเป็นคนที่ลืมมากเลยนะ
ถูกต้อง
<laughs> เป็นคนที่ลืมมากๆแต่ว่าพี่เล็กก็จะสอนว่าให้จดนะจดแล้วกลับมาย้อนดูว่าอะไรที่เต็งยังไม่ได้ทำบ้างก็มาอยู่กับพี่เล็กหนูมีแบบแทบทุกอย่างเลยนะพี่เล็กให้หนูทุกอย่างหนูขอบคุณพี่เล็กทุกปีขอบคุณตลอดเลยแบบว่าทุกอย่างทั้งความรับผิดชอบหน้าที่การงานพี่เล็กสอนทุกอย่าง
ถ้าพี่เห็นลูกน้องมีด้วยไงพี่ว่าพี่ก็มีความสุขด้วยเด็กคนนึงได้ขนาดนี้คือไม่ใช่กับพิมพ์แค่คนเดียวนะหลายๆคนพี่ก็พยายามดันให้เขามีแต่บางคนอาจจะแบบทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลค่ะ
บางคนก็ไม่สู้เนาะ
เราทำงานเราต้องทำให้มีความสุขค่ะคือถ้าทำงานไม่มีความสุขจะไม่อยากทำเหมือนพี่ก็ทำงานพี่ก็มีความสุขนะเราก็จะทำกับมันทำด้วยเพราะเรามีความสุข
ใช่ ใช่ถูกต้อง
Want to leave. I'm in a tropic club. I remember the ocean.
งานหรือทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ มันก็ต้อง
Memories die out too hard.
มีนะคะ
We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first.
เลยมุมให้ ก่อน เดี๋ยวนะ
But here I am, 'cause I'm in.